สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับ ทักทายพี่น้อง FC ทุกท่าน บ่าวว่าที่พาพี่พาน้องพามาเบิงงัวต้นน้ำครับพี่น้อง อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้นะครับ เลือดร้อยเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวว่าที่ก็มาไกลฮอดทางอำเภอลืออำนาจเนาะ
จ้า
นะครับผม จังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้มีอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับผม เพิ่นเลี้ยงงัวอเมริกันบราห์มันเลือดร้อย เป็นงัวพันธุ์แท้ครับ คนเลี้ยงงัวนะครับผม ดูแลเลี้ยงดูผสมตรวจท้องเอง ทุกกระบวนการในคอกในฟาร์มนี่ เจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นเป็นคนดูแลจัดการเองทั้งเบิดครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เป็นคนทำงานแล้วมีอาชีพเสริมแล้วก็รักในการเลี้ยงงัว มื้อนี้บ่าวว่าที่มาเป็นสื่อกลางนะครับ มื้อนี้เพิ่นมีผลผลิตดีๆจากคอกจากฟาร์ม เพิ่นอยากจะพาพี่น้องเข้ามาชม ทักทายเพิ่นจักหน่อยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ แนะนำตัวจักหน่อยนะครับผม
แหวนเพชรฟาร์มนะคะ
ที่ตั้งฟาร์มอยู่ไสก่อครับ
อยู่บ้านโนนชีจ้า ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญจ้า
ออกจากตัวอำเภอมาประมาณจักโลครับฮอดฟาร์ม
ประมาณจากตัวอำเภอมาประมาณ 17 โลค่ะ
17 กิโลครับพี่น้องนะครับผม ก็เคยมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ แต่ไผเคยติดตามช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเคยมาเยี่ยมแล้วนะครับ เมื่อจักเดือนแล้วครับที่เคยมา
ปี
ปีกว่าๆแล้วเนาะ
ค่ะ
ปีกว่าๆแล้วครับพี่น้องนะครับผม รอบที่แล้วมีทั้งลูกผสม แต่รอบนี้เพิ่นว่ามีแต่เลือดร้อยให้ชมนะครับมีทั้งเบิดจักตัวครับ
ค่ะ
ให้ FC ได้ชมนำกันมื้อนี้
มีทั้งเบิดที่จะเปิดมื้อนี้นะคะ ก็คือห้าตัวจ้า
ห้าตัวเป็นลูกคอกทั้งเบิดนะครับเนาะ
ลูกคอกค่ะ
ลูกคอกทั้งเบิดนะครับ
ค่ะ
บีดเองพัฒนาเองนะครับผม
ค่ะ
เอานะครับผม ผสมเอง ทำคลอดเองนะครับ งัวอยู่นี่เป็นลูกคอกทั้งเบิดนะครับผม บ่ได้มีงัวจากแหล่งอื่นมาเลย
ค่ะ
นะครับ สวยๆ เลี้ยงเอง ฝึกเองนะครับผม เอาช่องทางติดต่อฟาร์ม เบอร์โทรจังไดครับผม
เบอร์โทรนะคะ 0818773408 จ้า
ครับผม เอาแอดไลน์เบอร์นี้นะครับเนาะ
จ้า
เฟซบุ๊กของฟาร์มล่ะครับผม
ค่ะ แหวนเพชรฟาร์มค่ะ ภาษาไทยค่ะ
แหวนเพชรฟาร์มครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวมาเบิ่งตัวแรกก่อนนะครับ สาวน้อยสวยๆนะครับ ชื่อน้องอะไรนะครับ
น้องวาเลนไทน์จ้า
น้องวาเลนไทน์นะครับผม เป็นสาวน้อยอายุจักเดือนแล้วก็ครับ
12 เดือนพอดีจ้ะ
ครบ 1 ปีพอดีนะครับเนาะน้องวาเลนไทน์นะครับ
ค่ะ
ขอเบิ้งใบเพชรดีกรีนะครับผม นี่ครับ น้องวาเลนไทน์ด้วยครับพี่น้อง สายพันธุกรรมที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผม เป็นลูกของอเมริกา 280 ครับพี่น้อง นี่ใบเพชรดีกรีครบนะครับ อันนี้อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้เลือดร้อยครับพี่น้อง เว้ากันภาษาบ้านเฮานะครับ เป็นลูกอเมริกา 280 นะครับผม สายรางนะครับ เป็น PZ 101 ครับพี่น้อง PZ 101 เอาเป็นสายล่อฟอร์ดครับพี่น้อง เป็นสายล่อฟอร์ดนะครับ นี่ครับ สวยๆเลย ส่วนสูงน่าจะ 140 ฮอดนะครับเนาะ
จ้ะ
140 งัว 1 ปีเด้อครับพี่น้องนะครับ จุดเด่นจังหน่อยนะครับ ผู้เลี้ยงผู้ดูแลอยู่ มักหม่องใดครับในโตเขา กล้ามเนื้อเนาะ
กล้ามเนื้อค่ะค่ะ
นะครับกล้ามเนื้อเลี่ยมโตนะครับ
หนาค่ะหนาเลี่ยมตัวลึกนะคะ
เอา
ลึกหนาลึก
นะครับผมนี่ครับ280นะครับแค่สายพันธุกรรมนี่พี่น้องก็เสื้อถือได้แล้วครับพี่น้องนะครับสายรางเป็นล่อฟอร์ดนะครับเอาผมให้เบิ้งใบอีกรอบหนึ่งสำหรับผู้มือใหม่ก็ลองศึกษาเบิ้งใบเบิ้งแต่ผู้มือเก่าก็ซอยกันคอมเมนต์จังน้อยครับพี่น้องว่าการบีดของฟาร์มเพิ่นเป็นจังไดนะครับอันนี้ครับได้ลึกได้หนานะครับผมเอาเจ้าของงัวอาจจะผู้ใหญ่นะครับเจ้าของงัวสูง180นะครับพี่น้องนะครับเกือบ180นะครับ นี่ครับสวยๆน้องวาเลนไทน์นะครับอายุ1ปี นะครับ แม่เพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ้งกันนะครับแม่เพิ่น ใหญ่ด้วยครับอยู่ด้านหลังคุณครับแม่เพิ่นคุณครับยืนอยู่ด้านหลังแม่ก็ติดท้องแล้วพร้อมมื้อนี้แม่ก็เปิดพร้อมเนาะ
จ้ะ เปิดแล้วจ้ะ
เอานะครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งน้องวาเลนไทน์จังหน่อยครับจุดเด่นนี่ครับพี่น้อง ขาหนาครับขอขาใหญ่ทรงพลัง นะครับเหลี่ยมโตดี ลึกนะครับผมให้มาเห็นตัวจริงแล้วพี่น้องผมให้เบิ้งตัวจริงเบิ้งเนื้อท้ายครับพี่น้อง มีความใหญ่ความลึกนะครับนี่ครับ
ใช่ ลึก เลี่ยมโต
แบรนด์ของเพิ่นก็ WBB นะครับเบอร์14ท้ายใหญ่ครับ280โดยเฉพาะช่วงขาพี่น้องพี่น้องเห็นมัดกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วงขานะครับ อันนี้ไม่ได้การประมาณพันแท้เลยครับพี่น้อง เรื่องความลึกความใหญ่ความล่ำโตการันตีได้แน่นอนนะครับน้องวาเลนไทน์ นะครับเอาขั้นพี่น้องบางน้ำอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อยู่คอกอยู่ฟาร์มน้องวาเลนไทน์นะครับผมเปิดไว้หลายไปไหนครับผม
170,000จ้า
100,000กับอีก70,000ครับพี่น้องบาวาที่เคยไปซื้องัวสาวงามๆแบบนี้ตะกี้ย้อนหลังไปเมื่อ2ปีที่แล้วครับพี่น้อง250,000นะครับผมบอกเลยว่าพันธุกรรมดีๆแบบนี้250,000เป็นอย่างต่ำครับพี่น้องแต่เมื่อนี้เจ้าของคอกเพิ่นเปิดเองเพิ่นเลี้ยงเองเพิ่นบีดเองครับพี่น้องนะครับผมต้นทุนของเพิ่นก็มีว่าหลายดอกเพราะว่าเพิ่นดูเลี้ยงดูแลเองบ่ได้ออกมาจากแหล่งอื่นนะครับเพิ่นกับเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องผู้ชอบอยากจะเลี้ยงงัวอีหลี100,000กับอีก
ต่อ ค่ะ 70,000จ้ะ
70,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้องอันนี้ผู้เลี้ยงเพิ่นก็ห้องซ้ำนี่ผู้อยากได้ไปเลี้ยงนะครับให้มาพูดมาคุยโดยเฉพาะเชิญชวนครับมาเบิ่งคอกสะก่อนมาเห็นงัวสะก่อนครับพี่น้องในคลิปนะครับผมยังบ่จุใจมาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้ฝึกเรียบร้อยนะครับเบิ่งครับยูนิ่ง ได้นะครับฝึกเรียบร้อย นะครับน้องวาเลนไทน์ครับตัวที่แรกเดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่2ใครอยากได้แบบบาวาที่ข่อยมักแบบว่าเอามาข่อยจิผสมเองเลยหรือว่าข่อยมีน้ำเชื่อพอดีๆดังๆข่อยในใจข่อยอยากหาแม่บอกเลือดร้อยมาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ขอพันธุกรรมดีๆเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องไผมักลูกสาว HK 966นะครับอายุพร้อมผสมแล้วนะครับเริ่มเป็นสัตว์แล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่2กันครับพี่น้องนะครับเอาไอ้น้องวาเลนไทน์ย่างให้เบิ่งจังน้อยนะครับผม นะครับเอาอันนี้สาวหน่อย โอ้ยงามพี่น้องผมมักตัวนี้ครับเพราะว่า280นี่ผมชอบเลยครับอเมริกา280นี่ครับใส่กับล้อฟอร์ดครับพี่น้อง สายล้อฟอร์ดสายแม่เพิ่น เอานะครับไปเบิ้งตัวที่2น้ำกันครับผมมาเบิ้งตัวที่2นะครับสำหรับ FC ผู้ชอบแบบเอามาทับเอาเลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นงัวแม่สาวนะครับจุดเด่นที่เห็นอยู่ในกล่องตอนนี้นะครับผม บาวาที่บอกเลยก็ได้นะผมชอบหลังครับเส้นหลังจากตะหนอกมาหาโค่นหางสุดเลยครับพี่น้องสุดแบบใดนะครับผมนี่ครับ <laughs> จากเส้นหลังตรงนะครับ นี่ครับสุดโค่นหางปัดเลยพี่น้องนะครับ นี่แหละครับสาย HK 966 นะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งใบเพดิกรีจังหน่อยนะครับสายบนเป็น
จ้า
นะครับ 3X HK 966 นะครับสายล่างเป็นนะครับผมโรซาริโอ102นะครับผม นี่ครับ แม่เพิ่นกับยูฟาร์มนี่นะครับเนาะ
จ้า
นะครับผมอันนี้คือใบเพดิกรีด้วยครับพี่น้องอายุตอนนี้ จักเดือนแล้วครับ
26 เดือนจ้า
26 เดือนนะครับผมเริ่มเป็นสัตว์จับสัตว์แล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับตัวนี้ เอารอบหนาประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณกลางเดือนจ้ะ
ประมาณกลางเดือนหน้านะครับเนาะประมาณกลางเดือนหน้าครับพี่น้องส่วนสูงผมว่ามีแตะเกือบ100
จ้ะกลางเดือนหน้าจ้ะ
47 48นะครับเนาะนะครับเราเล่านี่นะครับเอา47
ค่ะ
48ได้ครับพี่น้อง เป็นงัวที่มีลำตัวยาวด้วยครับพี่น้องไผมักแบบ ลำตัวยาวนะครับผม นี่ครับถ่ายใหญ่ๆเลยสไตล์966ครับพี่น้อง ปรับหลังได้มาแล้วเดี๋ยวที่เหลือเขาก็ หามักพอได้จังใส่เอาเลยครับพี่น้องนะครับเพิ่นมา ปรับใส่966มาให้เรียบร้อยเป็นงัวแม่สาวรอบหน้าจับสัดแม่นๆทับได้เลยนะครับผม เอาราคาเปิดไว้หลายไปนะครับผม
190,000จ้า
190,000ราคาห้อง
จ้า
งัวพร้อมผสมครับพี่น้อง
จ้า
นะครับอันนี้เจ้าของพ่อเพิ่นเปิดเองที่เหลือพี่น้องต่อเอานะครับมักราคาใดลองมาพูดมาคุยกันนะครับแบ่งกันได้ไปเลี้ยงครับพี่น้อง อันนี้อเมริกันบรามันพันธุ์แท้นะครับผมสายพันธุกรรม 966 สายบนนะครับสายล่างเป็นโรซาริโอนะครับผม นะครับสวยๆนะครับ100,000กับอีก
90,000จ้า
90,000 บาทนะครับงวดสาวด้วยครับพี่น้องรอบหนาทับได้เลยกลางเดือนหนาจับสัตว์แม่นๆใส่พอใดมักพอใดครับเป็นบ้าวาที่นี่ ตัวนี้นะครับผมเลียดแม่นมากผมกับมักเลียดแม่นนะพี่น้องนะครับเอานะครับแต่ไผ่มักงัวแดงก็ใส่อาบาเช่ไปก็ได้ครับปรับแดงไปคือเก่านะครับลึกคือกันนะครับแต่ขันงัวบ้านเฮานี่ก็ตอนนี้เลียดกันก็มาเลี้ยงอยู่พี่น้องนะครับลองใส่เลียดกันใส่ นะครับงัวนอกน้ำเข่าก็ได้นะครับแยกเพศนะครับถ้าเป็นเลือดส่วนมากเพิ่นก็นิยมแยกเพศเพราะว่าเฮาเลี้ยงในเรื่องของการพัฒนาพันธุกรรมเป็นงัวต้นน้ำทรงแม่บอกแม่พันธุ์นะครับผมขันโตผูกะถามว่าดังอีหลีนี่กะติดกระแสยากนะครับส่วนมากกับบีดเป็นงัวตัวเมียเป็นส่วนหลายนะครับผมสั่งฝูงสั่งแม่พันธุ์นะครับเอาแม่ที่เรียกผ่านไปซื้อเขาซื้อวางในเริ่มถามซื้อบางหัน
น้องโมเดิร์นจ้ะ
น้องโมเดิร์นนะครับผมอันนี้ลูกคอกนะครับของ จากคอกนี่เลยนะครับเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปตัวต่อไปเป็นลูกพ่อได้ครับ
ลูกพ่อเอ็กซเรย์825
เดี๋ยวไปเบิ้งเอ็กซเรย์825ครับพี่น้องนะครับแม่นี่ว่าใหญ่แล้วแม่นาใหญ่ขึ้นกันครับพี่น้องนะครับผมก็ถือว่าเป็นงัวพร้อมผสมมือกันเนาะ
ค่ะ
อายุไล่เลี่ยกันเริ่มเป็นสัตว์แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะไปเบิ้งตัวที่3กันครับผมเอาให้ยางเมืองจังรอบเลยครับผมสวยๆนะครับผมนี่ครับ
เดิน
นี่ครับสวยๆครับพี่น้องอันนี้ฝึกเองนะครับบ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วพี่น้องเพิ่นเลิกงานมาเพิ่นก็มาจับมาฝึกเองนี่แหละพี่น้องนะครับ
บ่จ้ะ
นี่ครับสามารถทำเองได้ครับที่ฟาร์มนะครับ ทั้งผสมตัวทองก็เฮ็ดเองเบิดนะครับเนาะ
เฮ็ดเองเบิดเลยจ้ะ
อันนี้ก็ไปอบรมมานะครับทั้งคุณพี่ทั้งสองท่านนะครับเพิ่นก็ไปอบรมมาทั้งสองคนนะครับเขาก็ซอยกันวันหยุดวันหยังเขาก็มีอาชีพเป็นเขาเรียกว่าจะมองว่าเป็นงานอดิเรกกับบ่แม่นเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าจะเฮ็ดงานหนักกว่าเฮ็ดงานประจำอีก
จ้ะ
เอานะครับวันหยุดมีความสุขอยู่น้ำกันกับเลี้ยงงัวนี่แหละพี่น้องนะครับไผกำลังมีแนวทางอยู่กับรับไว้พิจารณาแต่ละตัวนะครับไปต่อได้แน่นอนล่ะพี่น้องในเรื่องของพันธุกรรม อ่ะตัวที่ 3 ไปเบิ่งกันครับผมครับผมไผมักแบบยกแบบจงอางครับพี่น้องตัวนี้ครับนะครับสาว ลูกสาวของ X-ray 825 ครับสายพันธุกรรมเนี่ยเบิ้งไพ pedigree ก่อนครับพี่น้อง ลูกสาว X-ray 825 สายลางเป็นพารากอนเด้อครับพี่น้องตองหาทับเก้าครับพี่น้อง อันนี้ใบ pedigree อายุตอนนี้กี่เดือนนะครับ
24 เดือนจ้ะ
24 เดือนชื่อของเขาคือ
น้องมันนี่จ้ะ
น้องมันนี่ครับพี่น้องเอานะครับลูกสาวเอ็กซเรย์825นะครับ มักจังไดตัวนี้
เรียมตัวค่ะ
เหลี่ยมโตดี
ค่ะ
นะครับแต่
ยาว
สำหรับผู้ไทยนะครับเอาเพิ่งมาเห็นนะครับนะครับความรู้สึกแรกที่เห็นก็คือ
ยาว จ้ะ
เป็นงัวที่ยืนยกง่ามครับพี่น้อง ยืนยกง่ามแล้วก็ ไผชอบวัวที่เป็นวัวกระดูกใหญ่ บ้านเฮาเอิญถ้าไปก้อนก็จะเป็นเฟรมของ HK เนาะนะครับงัวน้ำเขาตะกอนใหญ่ๆนะครับใส่150 160นะครับตัวนี้ใหญ่แน่นอนครับพี่น้อง สายพันธุกรรมเอ็กซเรย์825 สายลางเป็นพารากอน ซึ่งพารากอนก็เป็นสายงัวยักษ์งัวใหญ่อีกหนึ่งสายนะครับผม
จ้ะ
ที่เห็นลูกมาหลายนะครับพารากอนย้อนหลังไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วหรือ 8 ปีที่แล้วนะครับลูกพารากอนมีแต่ตัวงามครับพี่น้องนะครับอันนี้คือสายพารากอนนะครับมาใส่กับเอ็กซเรย์825เส้นหลังพันนะครับผมโค่นหางใหญ่นะครับเลี่ยมโตดีนะครับนี่ครับฝึกให้เรียบร้อยครับไผมักโค้งใหญ่กระดูกใหญ่เอาไว้ปรับ ที่เหลือเติมเนื้ออย่างเดียวนะครับตัวนี้โค้งมาแล้ว
จ้ะ
ที่เหลือพี่น้องอยากได้ลึกกว่านี้ก็ไปเลือกพอไซเอาครับพี่น้อง ครับตัวนี้เลี่ยมดีคอขาก็ถือว่าทรงพลังพอเลือดลอยนี่การันตีเรื่องคอขาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถูกปรับพันธุกรรมมาหลายเจนพอสมควรครับพี่น้อง ราคาเลยครับบัดนี้หากอยากได้ไปเลี้ยงไว้ทาผสม
ราคา
หลายไปได้ครับผมเปิดไว้
190,000จ้ะ
190,000เนาะ
ค่ะ
นะครับบ่หอด200,000 จักตัวแล้วพี่น้องนะครับมื้อนี้งวดสาวพาไป3ตัวบ่หอด200,000จักตัวครับพี่น้องแค่เป็นตะกี้เฟรมนี่ผมว่าเฉียดเฉียด270,000
เท่ากันจ้ะ
280,000แน่นอนแหละครับพี่น้องนะครับพันธุกรรมเอ็กซเรย์825กับพารากอน
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ท่องครับพี่น้องเจ้าของคอกเพิ่นเลี้ยงนะครับลูกออกลูกออกเต้ามากก็แบ่งกันไปนะครับพ่อเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงงัวผู้อยากได้ไปเลี้ยงก็ต่อรองกันเอานะครับเนาะ
ราคาเกษตรกร ค่ะราคาเกษตรกรค่ะจับต้องได้จ้ะ
ราคาก็ นี่ครับ ผู้อยากจะพัฒนาพันธุกรรมอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยกำลังตัดสินใจอยู่กับ ลองคิดเบิ้งครับพี่น้องนะครับผมหรือไปเบิ้งช่องลูกข้าวเหนียวเสียยานย้อนหลังไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วคอกได้เลือดร้อยไปเปิดมาใส่เลยครับพี่น้องนะครับเอามาใส่กันนะครับตอนนี้ก็ถือว่าพันธุกรรมดีๆบ้านเฮากับบ่แพ้เมืองนอกเด้อครับพี่น้องในเรื่องของสายพันธุกรรมโตงัวอันนี้เลี้ยงแบบธรรมชาติบ่ได้อัดหลายเนาะ ถ้าได้อัดผมบอกเลยว่าคักกว่านี้ถ้างัวประกวดสังเกตว่างัวประกวดงัวทุกตัวกะผ่านการกินอาหารแบบเต็มที่จังสิไปลงสนามสู่เพิ่นได้นะครับอันนี้เพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ให้กินซ้ำอยู่ได้เนาะครับเนาะ
แม่น เลี้ยงแบบบ้านๆเลยค่ะ
ให้กินซ้ำอยู่ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ ให้กินซ้ำอยู่ได้ค่ะ
กินซ้ำอยู่ได้บ่ได้กินแบบจนนอนแซครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับสนใจก็ทักทายมาได้แม่ที่3 นะครับรอบหน้าเป็นสัตว์ประมาณเดือนใดครับ
ซ้ำๆกันค่ะ
ช่วงกลางเดือนหน้าเนาะไล่ๆเรียกกัน
ค่ะ แต่ว่าก็มีเพิ่นสิมีน้ำออกอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ชัดเจนปานใด
ครับผมเอานะครับชอบ
ค่ะ
966 หรือชอบเอ็กซเรย์825ตัดสินใจราคาพอๆกันนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
100,000กับอีก 90,000ต่อรองได้ครับพี่น้อง
90,000จ้ะ ค่ะ
ไผอะไรงัวทองครับบัดที่นี่มีอยู่อีก2ตัวประกันทองทั้ง2ตัวครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ทองอีก2ตัวครับผมครับผมตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับมาเบิ้งแม่บอกอยู่ขอกเพิ่นมื้อนี้บ่าวว่าที่มาฮอดแล้วเห็นแม่บอกสวยๆนะครับเลยขอเพิ่นออกมาโชว์จักหน่อยนะครับออกมาเว้าราคาสู่พี่สู่น้องฟังว่าแม่บอกเบรกเกรดจังสี่นะครับผมราคาหลายปานใดนะครับที่สำคัญทองแล้วเด้อครับพี่น้องมาฮอดแล้วก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาจักหน่อยสวยๆนะครับผมเอาแม่นี่นะครับผมพี่แซด101เป็นแม่ของน้องวาเลนไทน์เนาะ
จ้ะ
เป็นแม่ของน้องวาเลนไทน์ครับพี่น้องนะครับเป็นสายลอฟอร์ดนะครับผมเอานะครับผมนี่ครับใบเพดิกรีครบ สถานะตอนนี้ท้องเรียบร้อยนะครับผมกับพ่อ
ท้อง5 เดือนจ้ะ
เอานะครับท้องเรียบร้อยครับกับโคโรนาเรดนะครับผมจักเดือนก่อนครับในท้องเพิ่น
5 เดือนจ้ะ
5 เดือนนะครับโคโรนาเรดตรวจท้องผสมเองตรวจท้องเองเลยนะครับเนาะ
จ้ะ
นะครับท้องกับโคโรนาเรดครับพี่น้องตัวนี้ลูกที่ใดค่าท้องก็ครับ
ลูกที่5จ้ะ
ลูกที่หาค่าทองพี่น้องเบิ่งง่วมีลูกมาแล้วหาโตนะครับอยู่คอกพี่น้องงัวหาโตงัวมีลูกมาแล้วหาโตเฟรมนี่ว่าพี่น้องนะครับผมเต็มขนาดนี้บ่อันนี้มีลูกมาแล้วหาโตด้วยครับพี่น้องส่วนสูงผมว่ามี155บวกแน่นอน
นี่จ้ะ
นะครับ155บวกแน่นอนนะครับจุดเด่นของเพิ่นครับพี่น้องนะครับเป็นงัวที่มีไถ่ใหญ่นะครับผมไถ่ใหญ่
ผสมง่ายค่ะ ติดเดียวเดียวข้างเดียว
เอา ผสมง่ายพร้อมเนาะ
ปีละลูกจ้ะ
ปีละหนึ่งตัวนะครับให้ลูกปีละโตครับพี่น้องนี่ครับสายล่อฟอร์ดนะครับผมหนาลึกด้วยครับพี่น้องตัวจริงผมการันตีเลยว่าพี่น้องเห็นในกล่องสิมาเบิ่งตัวจริงผมว่าหนาลึกนะครับผมเบิ่งสูงเทียบกับคุณพี่เพิ่นนะครับเจ้าของงัวก็สิร้อยเกือบ180พุ่นละพี่น้องนะครับถ่ายงัวผมว่ามี155ไปถึง160ลูกที่หาค่าทองห้อง5
ค่ะ
เดือนเอาไผกำลังอยากได้งัวไปเลี้ยงบ่อยากเสียเวลาโดนอยากเลี้ยงเลือดร้อยนะครับผมที่สำคัญติดทองแล้ว เอาแม่นี่เลยก็ได้ ผมเสียเพิ่นเว้าราคาสู่ฟังนะครับว่าไว้หลายไปได้ครับผมคันพี่น้องมักนำ
260,000จ้า
260,000
จ้า
อันนี้ฟังว่าผิดนะพี่น้อง200,000กับอีก60,000 บาท มักงัวสาวนะครับผมกับไต้สองนะครับมักงัวทอง200,000กลางๆครับพี่น้อง260,000ทองโคโรนาเรดนะครับผมแม่สายล่อฟอร์ดเห็นผลงานลูกของเขาคือน้องวาเลนไทน์เนาะน้องวาเลนไทน์ที่เป็นลูกของอเมริกา 280 ตัวที่แรกในต้นคลิป นั่นคือลูกสาวของเขานะครับเบื้องการให้ลูกนะครับตัวนี้
โคโรนาเรดแยกเพศด้วยนะคะ
แยกเพศพร้อมนะครับเนาะโคโรนาเรดแยกเพศ
จ้ะ
93% นะครับผมเรื่องสีการันตีเลยแน่นอนนะครับผมเรื่องความลึกได้มาจากแม่เบิ้งครับกระดูกกระเดี่ยวได้เบิดเลย
ค่ะ
เอาโทรเลยครับพี่น้องเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
081
081
877
ครับผม
3408จ้า
เอานะครับสนใจก็ทักทายมาได้ให้เบิ้งรอบตัวอีกรอบหนึงครับพี่น้องนะครับตำหนิโมมี่เด้อครับพี่น้องตัวนี้มีลูกมาแล้ว 5 ตัวตัวหาในทองนะพี่น้องมีลูกมาแล้ว4หาในทอง ยังคงความสดความสวยนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยครับพี่น้องแล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นลูกสาวของเขาอีกตัวหนึงเนาะ
จ้า
ตัวนั้นเป็นลูกที่ตัวที่เท่าไหร่ของเพิ่น
ตัวที่สอง
ลูกตัวที่ 2 ของเพิ่นครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งลูกตัวที่ 2 ของเพิ่นว่าใหญ่ขนาดใดแม่นี่ให้ลูกในฟาร์มนี่ให้มาแล้ว3ตัวนะครับเนาะ
จ้า
นะครับตัวซีได้ทองครับพี่น้องนะครับมาอยู่น้ำเพิ่นลูกตัวที่ซีได้ทองแล้วครับผมให้เป็นตกออกมาในคอกนี่ก็คือ3ตัวแล้วครับพี่น้องนับน้องวาเลนไทน์น้ำเนาะ
อ๋อ
นับน้องวาเลนไทน์น้ำนี่ก็จะเป็น
ตัวนี้ตัวที่ห้าจ้า
ตัวนี้ตัวที่5
แม่นจ้า
นะครับผมเอานะครับมาขวาดอยู่คอกนี้จักตัวแล้ว
หนึ่งสองสามสามตัวตัวนี้ตัวที่สี่
3ตัวซีในทองนี่ครับพี่น้องนี่คือคนเลี้ยงงัวงัวต้นน้ำเลี้ยงแบบใดพี่น้องว่าโอ้ยมันสิเลี้ยงได้หลายโดนได้หลายปานใดนะครับนี่ครับอยู่ฮอดคอกเพิ่นมาให้ลูกไป จักโตแล้วคิดเบิ่งนะครับผมสร้างมูลค่าให้เพิ่นมาแล้ว
สี่
แม่นี่ให้ลูกสร้างมูลค่าแล้วถ้าที่กับต้นทุนแล้วก็กำไรตัวนี้ก็กำไรเนาะๆจากแม่นี่เดี๋ยวจักบาทถ้าบวกเป็นเอาตัวเลขกลมๆให้พี่น้องพ่อเป็นกำลังใจผู้เลี้ยงงัวจักหน่อยนะครับเอาตัวละ200,000ได้บ่
ได้อยู่จ้า
200,000คัน3ตัวก็ได้เงิน600,000แล้ว
จ้ะ
นะครับผมตัวนี้ซีในท้องนี่เนาะ
จ้า
นะครับอยู่ในคอกนี่ก็ขายไปพร้อมกับแม่เลยนะครับแบ่งไปพร้อมกับแม่ให้พี่น้องเอาไปต่อยอดเอา
ค่ะ
นะครับแม่เพิ่นต้นทุนมาหลายปานใดตอนนั้น
ตอนนั้น
เฉพาะแม่เขา
เขาซื้อมาตอนนั้นเพิ่นทองนะจ้ะเพิ่นทองซื้อมา350,000จ้ะ
ครับ ซื้อมา350,000 นะครับ350,000คือได้ทองมาพร้อมก็คือลูกของเขาแม่ที่ผูกอยู่พุ่นเนาะ
จ้ะ ตั้งหากค่ะ
เดี๋ยวจะเอามาตัวสุดท้ายพุ่นลูกที่ท้องแม่มากครับพี่น้องเอานะครับเดี๋ยวไปเบิ้งนะครับตัวอยู่ในพุ่นครับผมเดี๋ยวเอามาโชว์กันครับผมมาเบิ้งตัวสุดท้ายครับพี่น้อง ชื่อของเขาคือน้อง
เบลล่า
น้องเบลล่าครับเป็นลูกตัวที่ 2 ของแม่เมื่อกี้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
นะครับแม่เมื่อกี้ครับเป็นลูกตัวที่ 2 ซึ่งติดทองแม่มานะครับติดทองแม่มาตั้งแต่เพิ่นได้คู่กันมาพุ่นละพี่น้อง น้องเบลล่าเป็นลูกสาวของพารากอนใช่ไหมครับผม
ค่ะ
เป็นลูกสาวของพารากอนตองหาทับเก้านะครับเอานะครับเอานะครับ อายุตอนนี้ก็คือมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวเนาะนะครับมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว
สองตัวจ้ะ
ตัวสองในท้องนะครับตอนนี้ท้องกับลูดอ851ด้วยครับพี่น้องลูดอ851ใบหลอดครบนะครับผสมอยู่ฟาร์มนี่ผสมเองนะครับเจ้าของเพิ่นจัดการ <laughs> ดำเนินการทุกอย่างครบนะครับลูกแรกเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
ลูกแรกเอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์825ลูกของเพิ่นตัวเอ็กซเรย์825เนาะ
ค่ะ
นะครับแม่สาวที่อายุ 20 เดือนคือลูกของเบลล่านะครับผมนี่ครับแม่ของเขานะครับเอ็กซเรย์825นี่คือแม่ของเขาคือน้องเบลล่าสถานตอนนี้ก็คือท้องกับลูกดอก851จักเดือนแล้วครับในท้อง
35 วัน
35 มือส่วนสูงผมว่ามี160ด้วยครับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับส่วนสูงคือ 160 นะครับนี่ครับพี่น้องโอ้ใหญ่นะครับตอนนี้ตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับลูกแรกสวยครับพี่น้องพี่น้องจะเห็นกันนะครับลูกแรกเพิ่นชื่อน้องยังครับเมื่อกี้เป็นลูกของ
น้องมันนี่จ้ะ
มันนี่นะครับน้องมันนี่เป็นเอ็กซเรย์825รอดท้องนี่ใส่ลูกดอก851ท้องได้ 35 วันตรวจเรียบร้อยนะครับเนาะ
ตรวจมื้อเช้านี่จ้ะ
ตรวจเมื่อเช้านะครับก่อนมาวันที่สิมาฮอดนี่แหละพี่น้อง ตรวจมื้อเช้านี่นะครับได้35 มือนะครับในท้องสามารถตรวจได้เด้อครับพี่น้องเครื่องอัลตราซาวด์สามารถตรวจระบุได้ว่าท้องหรือบ่ท้องนะครับตัวนี้ตำนี้บ่มีจักหมองครับพี่น้องงัวอยู่นี่ทุกโตถ้าตัวใดหมองใดมีตำนี้ก็ลองนะครับสังเกตดีๆนะครับเพราะว่าคันมีเจ้าของเพิ่นบอกเรียบร้อยนะครับบ่ต้องกังวล จุดเด่นของแม่นี่สูงใหญ่ยาวเป็นงัวเฟรมยักษ์เด้อครับพี่น้องเป็นงัวเฟรมยักษ์เฟรมใหญ่ นะครับผมสวยๆเลยนะครับ เฟรมนี่ใส่กับลูดอ851สายเนื้อนะครับผมสายเนื้อคุ้มสีแล้วก็ลวดความลึกลูดอ851ได้ลึกนะครับถ่ายสวยนะครับลูดอ851แม่ได้เรื่องของโครงสร้างมาแล้วนะครับสายพันธุกรรมของเพิ่นนะครับนี่ใหญ่นะครับเบิ้งกระดูกกระเดี่ยวจังน้อยพี่น้อง ขอขาใหญ่ทรงพลังนะครับ เอาลูกสวยๆพี่น้องว่าแม่นี่ให้ลูกงามบอนะครับย้อนคลิปไปจักน้อยครับพี่น้องไปเบิ้งน้องมันนี่นะครับเอ็กซเรย์825ก็ถือว่ากระดูกกระเดี่ยวใหญ่นะครับผมตัวนี้ราคาหลายไปไหนครับผมเปิดไว้ติดทองแบบนี้
290,000 บาทจ้ะ
290,000 บาท
จ้ะ
นะครับ29นะครับเมื่อกี้แม่ก้อนนั่น200,000
260,000
260,000ครับพี่น้อง มักแม่หรือมักลูกครับพี่น้องตัวเมื่อกี้เป็นแม่นะครับตัวนี้ลูกสาวด้วยครับพี่น้องเป็นลูกตัวที่สองของเพิ่นเนาะ
จ้ะ
นะครับผมลูกตัวที่สองของเพิ่นนะครับนี่ครับ290,000 บาทนะครับผมน้องเบลล่าท้องกับลูดอฟ851 สนใจมาเยี่ยมมาชมตัวจริงอยู่คอกอยู่ฟาร์มนี่เพิ่นเลี้ยงอยู่นะครับทั้งหมดจักตัวครับงัวอยู่ในฟาร์มนี่
8ตัวจ้า
8โตวนะครับเนาะนะครับมื้อนี้เอามาเปิดหกเนาะครับเนาะ
จ้ะ ห้าตัว
เอามื้อนี้เอาเปิดห้าโตวครับพี่น้องนะครับกับแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาที่เหลือก็เป็นแม่บอกติดทองไก่คลอดก็มี
ไก่คลอดก็มีจ้ะ
สนใจก็มาเยี่ยมมาชมฟาร์มนะครับผมแหวนเพชรฟาร์มนะที่ตั้งฟาร์มอยู่บ้านใดก็ครับ
บ้านดอนชีตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญจ้า
ครับผมเอาเบอร์โทรติดต่อนะครับ
0818773408 จ้า
ครับผมเอาเบอร์โทรช่องทางติดต่อเด้อครับพี่น้อง add ไลน์มาเบอร์นี้ Facebook ก็เข้าไปกดติดตามนะครับไปพูดไปคุยกันใน Facebook FC ทางเมืองนอกอยากได้งัวเลือดร้อยไปเลี้ยงอยากศึกษาการเลี้ยงงัวเพิ่นเลี้ยงเองลงมือเองทุกกระบวนการขั้นตอนอยู่คอกอยู่ฟาร์มนี่งัวบ่หลายแต่ว่าดูแลกันได้นะครับตามที่แห้งมีเนาะครับเนาะ
เลี้ยงซ้ำกำลังเจ้าของจ้า
นะครับ เลี้ยงซ้ำแห้งเจ้าของ
บ่มีลูกจ้างบ่มีอันคนงานจ้า
ครับผมเอาอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขของคนเลี้ยงงัวครับพี่น้อง
เลี้ยง จ้ะ
มีกับแบ่งกับปันกันสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับพี่น้องว่าที่มาเป็นสื่อกลางมากไกลขนาดนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันจักหน่อยนะครับพี่น้องทางเรืออำนาจทางอำนาจเจริญหรือไกลเคียงนะครับผมก็ได้เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมมาเยี่ยมมาชมเพราะเป็นกำลังใจให้กันจักหน่อยสำหรับ EP นี้จากลาไปสวัสดีขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
จ้า